สวัสดีครับ TM ขายที่ดินพาผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดิน อยู่ในโซนของอำเภอบางบัวทอง อ่าที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ติดเซเว่น ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อเป็นการลงทุน มีผู้รู้บอกไว้ท่านใดที่มีที่อยู่ใกล้เซเว่นทำมาค้าขายมีแต่ร่ำรวยร่ำรวย สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา สำหรับถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนนบสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จากตรงนี้ออกไป หาถนนวัดลาดประดุกเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร สำหรับท่านใดที่ขับรถเข้ามาในซอยนี้ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่าน พิกัดที่ดินตั้งอยู่ถนนนบสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ขนาดของที่ดินมีเนื้อที่ ห้าร้อยสิบสี่ ตารางวา ที่ดินมีหน้ากว้าง สี่สิบเก้า เมตร แนวลึก สี่สิบสอง เมตร ถือว่าเป็นทำเลทอง ที่ดินแบ่งไว้เป็นสองโฉนด โฉนดละ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา ท่านใดมีความประสงค์ต้องการซื้อแยก โฉนดถูกแบ่งแยกไว้เรียบร้อย ตกแปลงละ หกล้านแปดแสนบาท หรือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตารางวา โฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษี ณ กรมที่ดินคนละครึ่ง หน้าที่ดินเป็นถนนคอนกรีต ระบบไฟฟ้า ระบบประปาพร้อม จากหน้าที่ดินท่านยังสามารถเลือกเดินทางได้สะดวกหลายเส้นทาง ไปยังถนนวัดลาดประดุกเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร วัดลาดประดุก สองจุดเจ็ด กม รถไฟฟ้า เซ็นทรัลเวสเกต แปดจุดห้า กม ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง และ ไอ ดี ห้า เก้า ห้า เก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube TM ขายที่ดิน เพจ TM ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ